ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า เป็นรายการที่เน้นให้เห็นการทำงานของอาจารย์หม่าในแต่ละวัน ที่ลูกศิษย์ได้เชิญไปให้ชี้แนะ ทั้งนี้เนื้อหาที่เป็นส่วนตัวของลูกศิษย์ ขอสงวนสิทธิ์ในการถ่ายทอด นำเสนอได้เพียงการวิเคราะห์ฮวงจุ้ยที่เป็นวิทยาทาน ให้ผู้ชมได้พิจารณานำไปใช้ประโยชน์ตามดุลพินิจต่อไป
อืม คุณอยู่มากี่ปีแล้ว
เข้าอยู่จริงๆคือปีห้าสองค่ะแต่ก็ไม่ได้อยู่ประจำคือทำงานอยู่ทองหล่อ
ห้าสอง
อืม
ก่อนหน้านั้นก็คือจะมาเสาร์อาทิตย์
อืม อืม
แต่เริ่มมาอยู่จริงๆที่อยู่ที่นี่ตลอดเลยคือปีห้าสี่
อืม
น้ำท่วมไหม
น้ำท่วมค่ะ เข้ามาในบ้านประมาณนิ้วหนึ่งในในพื้นเนี่ยนะคะ แต่ข้างนอกก็ จะประมาณเอวอะค่ะตรงถนน ประมาณเดือนหนึ่งได้ค่ะที่น้ำท่วมอยู่
คุณมีปัญหาเรื่องท้องอืดกับระบบการย่อยไหม
มีเหมือนกันค่ะ
มีนะ
มีค่ะ
อืมก็คือเห็นชัดเจนที่บ้านเนี้ย
คือปกติก็จะเป็นคนไม่ค่อยถ่ายมาตั้งแต่นานแล้วเป็นคนดื่มน้ำน้อย
ใช่แต่ว่าหมายถึงว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ขนาดที่ว่า ลมในท้อง
ก็จะเป็นที่นี่ค่ะใช่
อืมก็นั่นเดี๋ยวที่นี่ใช่ไหมล่ะ
จะมีท้องอืดท้องใช่ค่ะ
อ่าโอเค คือทั้งหมดเนี่ยอาการที่เกี่ยวข้องสุขภาพของคุณเนี่ยเป็นเนื่องจากบ้านหลังเนี่ย มันถึงได้ เอ่อแก้ไขไม่ได้ไม่ได้สักที แค่พอระงับ เป็นคราวๆแล้วเดี๋ยวมันก็มาใหม่เพราะว่าต้นเหตุมันไม่ได้เกิดจากในตัวเราแต่มันเป็นเนื่องจากพื้นที่เนื่องจากสถานที่ ดวงตาที่ที่คุณมีคุณมีปัญหา จริงๆเนี่ยรวมไปถึงขากับเอวด้วย มันเป็นสาเหตุเนื่องจากว่าที่นี่ ส้วมทับราศี
ห้องน้ำเหรอคะ
ใช่ชั้นบน มันทับราศี นี่เอาแค่ส้วมนะ
ค่ะ
อืม มันก็เลย เนี่ยทำให้จุดบกพร่องขึ้น โดยเฉพาะปัญหาเรื่องตา มันก็จะมียิบยับยิบยับแล้วก็เหมือนมีผงเข้าตาอยู่เรื่อย ถูกไหม
ถูกค่ะ
อืม เพราะว่าส้วม มัน จะหายต้องไม่มี
หมายถึงทุบทิ้งเลย
คือมันบังเอิญไงมันซับซ้อนคือซ้ำซ้อนในที่นี้เนี่ยหมายถึง บ้านคุณเนี่ยอยู่ในแนว เหนือใต้ด้วย และแนวเหนือใต้เนี่ยเป็นแนวชง
อือฮึ
โดยเฉพาะการชงสามเพชฌฆาต เพราะนั้นอาการที่คุณเป็นเนี่ยมันจะหายไปเป็นพักๆเป็นระยะระยะ แต่พอถึงเวลามันกลับมามันก็กลับมา ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง เป็นระยะระยะ เพราะอันนั้นนะเกี่ยวข้องกับปีชง นี่คืออย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณเป็นคนปีหนู ซึ่งบ้านเนี้ยก็เป็นบ้าน เกือบเกือบประมาณหนูเหมือนกัน เพราะนั้นเวลาชงเนี่ยมันชงคนชงบ้าน มันชงสองอย่างให้ชงอย่างเดียวยังพอไหว แต่นี่มันกลายเป็นสองอย่าง คือบ้านก็หนูคนก็หนู แล้วมันก็ชงพร้อมกัน อืม แล้วแถมราศีบ้านราศีคนถูกทำลาย เนี่ยทั้งคู่เลยเพราะนั้น มันก็เลยเกิดจุดจุดอ่อนซึ่งจุดอ่อนเนี่ยสัมพันธ์ไปถึง ตา อย่างอย่างแรงเลย นะ ตากำลังขา เรื่องฉี่เรื่องเอว อะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่งั้นไม่ต้องไปโทษใคร อ่าไม่ไม่ใช่เขาตัดแว่นไม่ดีเขา ยาหาดีไม่ได้อะไรไม่ใช่เป็นเพราะว่า พลังที่ก่อกวนเรา อืมมันเป็นอย่างนั้น อ่ะอันนี้ก็ไป เรื่องหนึ่งละ แล้วก็ความ ความสำเร็จ กำลีกำไร มันไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเค ยังดีว่า ส่วนหนึ่งในใจคุณเนี่ย เอ่อ เป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้คิดถึง ตัวเงิน เป็นเป้า สำคัญ คุณคิดถึงความ สุขความสบายใจเป็นเป้าสำคัญ เงินเป็นรอง ถ้าไม่สบายใจถ้าทำแล้วไม่มีความสุข ต่อให้เงินเยอะคุณก็ไม่ทำ ทำไม
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นนิสัยมั้งค่ะ
มันโอเคอ่ะมันเป็นนิสัยมันเป็นนิสัยก็เรื่องหนึ่งแต่พอเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเนี้ยนิสัยเนี่ยมัน มัน แรงอ่ะ อืมมันแรง แรงจนกระทั่ง บางคนนี่ หรือหลายๆคนนี่ เขามองคุณว่ามัน ไม่เหมือนคนอื่น
ค่ะ
เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นเนื่องจากพลังเกิดขึ้นจากฮวงจุ้ย พออยู่พ้นสามปีปั๊บเนี่ยมันกลายเป็น ตัวตนของคุณ ซึ่งตอนนี้คุณอยู่มาประมาณ สิบสอง สิบสาม ปีแล้ว นะมันก็เลยกลายเป็นอะไรทุกอย่างมันก็คือบ้านมันก็คือตัวฉันฉันก็คือบ้านบ้านก็คือฉันเพราะฉะนั้นมันผิดตรงไหนมันยังไงเนี่ย มันแสดงออกมา อืม เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ ต้องบอกว่าค่อนข้างนะค่อนข้างแก้ยาก ตอนคุณเข้ามาอยู่ที่นี่เนี่ยประตูเนี้ย ประตูบ้านประตูไอ้เนี่ยประตูหมู่บ้านเนี่ย
ประตูหมู่บ้าน
ประตูเนี้ยเปิดแล้วยัง
ประตูหมู่บ้านอันนี้เหรอคะเปิดแล้วค่ะเพราะว่าตอนมานี่คือเข้าทางนี้ใช่
อืมเปิดแล้วใช่ไหม โอเคคุณก็เข้าออกทางนี้เพราะว่ามันสะดวก
ไม่แทบจะไม่เคยไปทางด้านหลังใช่ค่ะ
ไม่รู้ด้วยซ้ำไม่ค่อยได้ใช้ด้วยซ้ำ เพราะนั้นเพราะนั้นพอเวลาคุณใช้เป็นประตูหลักทางเข้าออกบ้านหมายถึงมามาบ้านเนี่ย มันก็เลยกลายเป็น บ้านขาออกหลังที่ห้า ถูกป่ะ
ใช่ครับ
เป็นบ้านขาออกหลังที่ห้า ซึ่งปกติแล้วบ้านขาออกนี่จะอ่อนแอ เพราะว่า ขาเข้าเนี่ยเขาเอาพลังไป แต่ขาออกนี่คือ ไปจนกระทั่งสุดทางกลับมานี่พลังมันหมดแล้ว มันโกยมาแต่ขยะ เนี่ย มันก็มาบวกกันกับ ทิศทางบ้านซึ่งไม่โอเคกับคุณ อะไรหลายๆอย่างเพราะนั้น อย่างมากสุดเลยเนี่ย ถ้าเป็นเหมือนเขาจะพูดว่า คนกินเงินเดือนนะถ้าเผื่อบอกคนกินเงินเดือนเดือนชนเดือน
เป็นอย่างนั้นค่ะ
อ่า เนี่ยอันนี้คือ ต้องวิเคราะห์ให้คุณฟังก่อน ทีนี้พอวิเคราะห์ให้คุณฟังเสร็จ คุณยอมรับ นะนะคุณเข้าใจคุณก็จะได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่อาจารย์ดู มาถึงอาจารย์เดินมอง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 ตรวจตรวจตรวจเขาวัดไว้ให้ อาจารย์ดูองศาดูอะไรต่างๆแล้วมันก็จะแปลออกมาเป็นวิถีชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ เพราะนั้นมันก็จะยืนยันว่าเฮ้ยโอเคนะ อาจารย์ พูดโอเคแล้วเพราะนั้นถ้าพูดโอเค การแนะนำของอาจารย์ต่อไป ที่อาจารย์จะแนะนำวิธีการแก้ไขหรือทำให้มันดีกว่านี้ มันก็จะต้องโอเค
ค่ะ
ชัดเจนไหม
ค่ะ
ยอมรับไหม
ยอมรับค่ะ
ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องร้องไห้ การแนะนำของอาจารย์เป็นการแนะนำในทางในทางที่ดี นะทางที่ดีกว่าเท่าที่จะสามารถที่คุณจะ ทำได้ อืม แม้กระทั่งเนี่ยคุณไม่อยากย้ายก็ไม่ย้ายไม่ย้ายก็ได้อ่าโอเค อืมดีแล้ว ดีแล้วอาจารย์แก้ให้พอดีแล้วคุณเชื่อมั่นคุณอยากดีกว่านี้ แล้วคุณอยากทำอะไรที่คุณอยากทำมากกว่านี้ คุณค่อยทำตาม
ค่ะ ดีค่ะ
ชอบไหม
ดีค่ะชอบค่ะ
เออ ทำให้ได้ไม่ไม่ใช่ทำให้ไม่ได้เพราะตอนนี้คุณย้ายไปก็ไม่มีประโยชน์ นอกจากอย่างเดียวว่าไม่ไม่อยู่บ้านไปอยู่คอนโด แต่คุณไม่ชอบ
เคยอยู่คอนโดแล้วแต่
คุณไม่ชอบไง
ค่ะ
อืม ก็ เอาตามนี้เดี๋ยวแก้ให้
ค่ะ ดีค่ะ
แก้ แก้แหวก
ครับ
แก้คนบ้านดาว
ครับ
แก้ห้องน้ำเต็มที่
ป่าอึ้งป่าอึ้ง ป่าไม่ไล่
ไม่ไล่ ป่าอยากเห็นคนร้องไห้
ไม่ไม่ไม่อยากเห็นน้ำตา
ไหลแบบนี้ค่ะ
เมื่อวานเห็นน้ำตากันแล้ววันนี้ไม่อยากเห็นน้ำตาอีก
นี่
กั้น
กั้นครัว
กั้นครัว
กั้นอย่างนี้ กั้นอย่างนี้
กั้นแค่มันมี
ให้เป็นเล็กๆก็พอ
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องติดไม่ต้องติดเพดานแค่
ให้ขอบเขต
สองเมตรก็พอ
เหมือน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 นั่นน่ะ ทำเหมือน ห้องลงคะแนนเสียงต่างจังหวัด
อ๋อที่เป็น
แต่แต่ แต่อาจารย์
ร้องออดิชั่น
คือร้องสี
แต่อาจารย์จะย้ายจะย้ายออกจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือป่ะคะ
แต่ข้างบนไม่ต้อง
อืม
ย้ายมาอยู่ตรงนี้ ด้านหลังตรงนี้
นี่โต๊ะกินข้าว
กินข้าวเล็กๆพอ
ใช้กระจกวอล ชี้เหมือนวอลชี้เหมือนวอล แล้วก็พิมพ์ฮงเชียร์อยู่เลย
ให้นอนให้นอนตรงนู้นใช่ไหม คือห้องนู้นหรอคะ ให้นอนด้านนู้น
นอนได้
ในที่
แต่เปิดประตูไว้เลยนะครับ อยู่คนเดียวโล่งๆเหมือนเหมือนนี่คือห้องห้องหนึ่ง พอใช้
นอนแปดแล้วก็นอน N E S W ไปเลย
ทำแนวได้
ทำเหรียญด้วย
เหรียญ
ช่องแอร์
อ๋อเหรียญช่องแอร์งั้นเดินไปเก้าดาวเลยนะคะหนูไปดูตำแหน่งประตู
ประตูอยู่ตรงนั้นนอนตรงนี้แล้วก็กินข้าวแถวๆนั้น
เฮ้ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่แมวมันจะเปลี่ยนเป็นเอาสักที
ปล่อยได้ไหมอ่ะอยู่ข้างนอกอ่ะ
ปล่อยได้ค่ะแต่ว่ากลัวถ้าต้องปิด
ไม่มันมันมันปฏิเสธตลอดมาตั้งแต่มาไม่เอาไม่เอา เห็นไหมพอไม่ไล่ก็อารมณ์กระดิกระด้าเลย
โอ้ย พวกของที่ทำเกษตรเราไว้ตรงไหนได้ล่ะคะ
เออไว้ไปเถอะ
อาจารย์ประสานได้ครับหนึ่งสี่
จริงๆมันต้องอยู่หลังบ้าน
เอาไว้หลังบ้านดีกว่าที่
หนึ่ง
ข้างๆบ้านล่างหลังบ้าน
ไม่ได้ทำอ่ะ
หนึ่งมันอยู่ไทจีครับสี่
เออ
ไม่
อยู่เอ็นอี
เอาเอาเอาไปเถอะทำไปเถอะ
อะไรนะคะ
นะ ไม่ทำไปเถอะอยู่อยู่ไงก็อยู่งั้นอย่าไปอย่าไป
อ๋อ
อะไรเลยเออเดี๋ยวมันยุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้เอาเดี๋ยวแก้เอา
เออ
เออแต่ถ้ามันปลูกกินแล้วที่จะรื้อถ้าจะรื้อก็คือ
อันไหน
อ่า
รื้อออกไปเลยอย่าให้มีดีกว่า
เออ แต่มันรื้อปีนี้ไม่ได้มั้ง
ปีหน้าก็ไม่ได้
รื้อไม่ได้ทุกปีครับ
อ๋อหมายถึงช่วงนี้ก็ยังลืมไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมคะ
ไม่แต่ปีหน้าก็ยังพอได้ไง ไม่เพราะบ้านมันเป็นแนวเหนือใต้แล้วเขาก็
ถ้าเราจะรื้อคนเนี้ยค่ะ
ปีหน้ากระต่าย
ทำไมปีทำไมปีหน้าย้ายไม่ได้อาจารย์
อืม
อะไรนะ
ทำไมปีหน้าครับย้ายไม่ได้
ปีนี้เป็นสามเพชฌฆาตเป็นเป็นหนู
คือบ้านบ้านเขาเนี่ยมันเป็นบ้านแนวสามเพชฌฆาต
ก็แค่เอ็นไง
เป็นหลักประลอง
อ๋อยังไงมันก็โดนทุกปี
โดนทุกปี
ใช่ใช่
โอ้โห เอิ่ม
แค่จะโดนว่ามากน้อยแค่ไหนนั่นเอง
ปีหน้าจะถ้าเราไปอยู่จะอยู่สองเนี่ย
ปี ปีหน้าแนว
มันก็โดน
คือเวลาที่มัน
แนวกระต่ายไก่สามเพชฌฆาต
เวลามันอยู่แนวอย่างเงี้ย
ครับ
นะ
มันชง
มันก็ชงทั้ง
อันนี้ ชงนกหงแดง อ่ะถ้าพูดใหญ่ๆชงนกหงแดง
ครับ
ปัญหาเกิดกับนกหงแดง
ครับ
อ่า
ปัญหาเกิดกับเต่าดำ
เราดำ
อ่านี่จะรู้
พอชงนี้
อืม
โดนมังกร
ปัญหาเกิดกับมังกร
กับเสือ
ปัญหาเกิดกับเสือภาพรวมใหญ่
อ๋อยังไงมันก็โดน
มันก็เหมือนเวลาชงปีราศีทิศเฉียงก็โดนเฉียงมาสี่ราศีเฉียงหนึ่งเฉียงสามก็โดนหมด ปีชง
ก็ประสานให้เขาแหละ
เอ็นอี
แต่
กับไทจี
แล้วก็แก้ส้วมเต็มที่แหละ
ครับ